สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี้เราก็จะมานวดเท้านะคะ แล้วก็รองผ้านะคะไว้ใต้เท้า เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใช้ผ้า ผืนเล็กนะคะ นวดวอร์มเท้า นวดเท้าของเรานี่เรา จะไม่ใช้ กดจุดนะคะเราจะทำแค่แบบนวดเพื่อผ่อนคลายนะคะ เราจะ เนี่ยนะคะเท้า ยืดออกมาช่วงนี้นะคะ เราต้องวอร์มนะคะกดจุดนิดนึงไม่ได้กดจุดนะคะแต่ว่าคลึงนะคะ ไม่ต้องกดแน่นมากนะคะแรงมากนะคะใช้หัว ใช้อุ้งมือก็ได้นะคะโทษทีค่ะใช้อุ้งมือกดแช่1 2 3 1 2 3นะคะกดแช่น้ำหนักตัวเราทิ้งลงมานะคะ แล้วก็คลึงอย่างนี้นะคะนี่เห็นไหมคะ นี่ ใช้หัวแม่มือใช้อุ้งมือนะคะคลึงนะคะ สบาย นี่ค่ะสบาย ไม่ต้องไปกดจุดแรงอะไรมากนะคะคลึงใช้หัวมือคลึงเบาๆเพราะว่าเราไม่รู้ว่าลูกค้าหรือใครมาเนี่ยเป็นโรคอะไรหรือ ป่วยไหมมีไข้ไหมทำเบาๆไปก่อนนะคะอันดับแรก นี่ค่ะคลึงเบาๆ เราไม่ได้นวดฝ่าเท้าเก่งนะคะแต่เรานวดสไตล์แบบเบาๆคลึงเอานะคะเพื่อความสบายเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะนวดเท้า ตรงนี้จะสบายหมดเลย แห่เล่นเนี่ยค่ะน่องเขาเรียกว่าน่องหรือเปล่า เนี่ย กดคลึงสลับกันซ้ายขวา ซ้ายขวา เดินมากๆเขาจะเจ็บระบมนะคะแล้วก็ตรงเนี้ย เส้นขึ้นไปตรงนี้นะคะเส้นร้อยหวายนี่ค่ะคลึงใช้ อุ้งมือคลึงนะคะ คลึงเข้าไป ต้องระวังนะคะกับกระดูกอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราทำใช้อุ้งมือจะสบาย นี่ค่ะ เห็นไหมคะนี่จะเป็นกระดูกนะกระดูกตรงเข่าแต่เราจะใช้ตรงนี้ค่ะ มือกด ยืดแขนตึงๆเห็นไหมคะสังเกตแขนจะตึง Er det lagom, älskling?
Ja.
เนี่ย ตรงนี้สบาย เลื่อนมือลงมา แต่ละคน จะชอบน้ำหนักไม่เท่ากันนะคะน่องนี่จะเป็นอะไรที่ต้องนวดเบานะคะ เพราะเขาจะระบมมากเห็นไหมกด พอวอร์มเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราวอร์มเสร็จแล้ว ดึง เสร็จแล้วนะคะพอเราวอร์มเสร็จปุ๊บ เรานั่งทับส้น เท้าเรานะ มันจะได้สบาย เสร็จแล้วเราก็ ใช้น้ำมัน หรือครีมนะคะ นวดใช่ไหมคะ ลูบขึ้นไปค่ะลูบขึ้นไป ก็ลูบดึงอย่างนี้นะ อย่า รีดมา เราไม่ได้เก่งนะคะแต่ เราทำนวดแบบ ง่ายๆผ่อนคลายนะคะลูบขึ้นไปเห็นไหมคะลูบขึ้นไป นี่ค่ะ รีด ใช้มือฝั่งหนึ่งงัดปลายเท้าขึ้นมานะคะ เห็นไหมคะแล้วก็ใช้หัวแม่มือรีดนะคะค่อยรีดลงมาไอ้เดี๋ยวเราก็ แล้วใช้มือเนี่ยค่ะเห็นไหมคะถ้ามือ ประคองน่องไว้นะคะประคองตรงน่องน่ะ แล้วเราก็ใช้ รีดลงมาค่ะ รีด ค่อยรีด นับไป5 ครั้งก็ได้ค่ะเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ใช้ วนค่ะ วนใต้น่องเห็นไหมคะนี่ตรงนี้สบาย คนเดินมากๆอะค่ะเขาจะเจ็บเขาจะระบม ถ้าใส่ยาหมองด้วยจะสบายเนี่ยค่ะ คลึงไปเลยค่ะ เห็นไหมคะตาตุ่มนี่เราก็มีเส้นนะคะคลึงไปเลยค่ะสบายนวดแบบสบายนะคะเพิ่มแรกๆทำเบาๆก่อนแล้วก็ค่อยเพิ่มแรงทีละนิดนะคะเห็นไหม ช่วงตรงเส้นเท้าตรง มาตรงตาตุ่มเนี่ย จะมีเส้นอยู่นะคะ ให้ใช้บริเวณตรงนี้นะคะเนื้อตรงข้างๆหัวแม่มือเราเนี่ยรีดค่ะ อย่าจิกลงอย่างนี้นะคะมันจะโดนเล็บนี่ค่ะ แล้วก็ใช้หัว นิ้วชี้ของเรานะคะเกาะติดไว้อย่างเงี้ยสังเกตเห็นไหมคะเอาที่เราถนัดอะค่ะ ไม่จำเป็นต้องทำตามใครแต่ว่า บอกลักษณะไว้เผื่อ เผื่อทำได้อะไรอย่างนี้นะคะ นวดไปเลยคลึงไปเลยนะคะ เห็นไหมคะ รีดเลยค่ะทีนี้รีด เห็นไหมตรงนี้เนี่ย แม่เท้าเนี่ยซอกหลืบตรงนี้นะคะ เราใช้ตรงนี้เลยค่ะนี่ รีดลงไปค่ะรีดเบาๆนะคะ ดึงขึ้นมา ดึงอย่างนี้ก็ได้ค่ะดึงรีด นี่ค่ะเห็นไหมคะ รีดดึง นี่ค่ะแล้วก็จับเงยจับหงายขึ้นมาอย่างนี้นะคะแล้วก็ดึงขึ้นอย่างนี้ค่ะ นี่เห็นไหมคะ เส้นบางครั้งจะมีเส้นติดอยู่ตรงนี้เนี่ยตรงนี้ เส้นจะติดอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็คลึง เบาๆค่ะคลึงเบาๆต้องระวังนะคะ รีดขึ้นไปรีดเนี่ย เห็นไหมคะสบายเนี่ย เส้นตรงนี้นะคะ สำคัญมากเลยเวลาใส่รองเท้าบางคนเดินมากๆมันจะตึงนะคะ รีดขึ้นไปเลยค่ะรีดขึ้นไป แล้วก็ขึ้นมาที่ หัวแม่เท้านะคะนั่นเลยค่ะ นวดนี้นวดแบบสบายนะคะไม่ได้นวดแบบ อะไรมากมายโยกตัวนะคะ แรงจะได้มาที่แขนเรา เห็นไหมคะเนี่ยเส้นทั้งนั้น รีดขึ้นไปเลยค่ะนี่น่องนี่ตั้งแต่น่องขึ้นไปเนี่ยเห็นไหม สบาย ใช้ปลายนิ้วกดลงไปนะคะแล้วก็ดึงกัน แล้วก็รีดขึ้นไปหัวแม่มือรีดขึ้นไปนะคะ เนี่ยค่ะเส้นทั้งนั้นเนี่ย เลยหลอกก็
Yeah.
อ๋อเนี่ย เส้นกระโดดตึ๊กตึ๊กเลยมันโดนมือเราเส้นเอ็น เนี่ย แล้วก็ตรงนี้นะคะเนี่ย สบายมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็มีเส้นนะเนี่ย เส้นตรงนี้พึงเบาๆนะคะ เห็นไหมคะ ใช้นิ้วมือเสยขึ้นไปตรงนี้ลูดลงมา ตรงรอบตะตุ่มนะคะ สบาย เอริเคอร์เนี่ยจ้ะ เนี่ย สบาย เฉพาะเท้านี่ก็ 10 นาทีไปแล้ว <laughs> ใช้เวลานะคะ ดึงโยกนะคะ เห็นไหมคะ พอเรามือข้างหนึ่งจับปลายเท้าไว้แล้วเราก็ ใช้หัวแม่มือลูดอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เส้นเนี้ย เวลาเราดันหัวแม่เท้าขึ้นไปเนี่ย เส้นมันจะขึ้นมาเลยนี่ค่ะนี่ ช่วงนี้มันจะขึ้นมาให้เราเห็นเลย เราไม่ต้องทำแรงค่ะ เราแค่เขี่ย สะกิดเขี่ยแบบเนี้ย เส้นมันจะตึงตึงมากเลยนะคะเนี่ย เขาจะอยู่ใต้ฝ่าเท้าเนี่ย นี่ค่ะ เส้นนี้แหละ เวลาเราเดินมากๆอย่างเงี้ย เวลาเรา ดันปลายเท้าขึ้นอย่างเงี้ย เห็นไหมคะ เส้นมันจะขึ้นมาเองเลยนี่ เราไม่ต้องไปทำอะไรมากไง จะเป็นรอยให้เห็นเลย จับดูจะตึงๆ แค่เอามือจิ้มนี่ก็ <laughs> เจ็บละ นี่ค่ะ คนไม่ได้ชอบนวดเท้าทุกคนนะคะ จะเป็นบางคนแค่นั้นนะคะ คนทางนี้เขาจะจั๊กจี้เขาจะไม่ชอบ ถ้าคนจั๊กจี้เท้าอ่ะ ถ้าเราจับทาครีมนวดเท้าแล้วเขาจั๊กจี้เขาไม่ชอบอย่างเงี้ย ให้เราใช้ผ้าขนหนูค่ะ นวดแทน มันก็จะสบายโล่งไปอย่าง เพราะมันไม่ได้สัมผัสเท้าเขาไงคะ แบบว่าทำอย่างเงี้ยค่ะ แบบเหมือนตอนที่เราเช็ดน้ำมันอย่างเงี้ย เนี่ยทำอย่างนี้ให้เขานวด แบบผ้านะคะ นี่นวดแบบให้สบายนะคะ ไม่ได้นวดแบบเน้นว่า กดจุดหรืออะไรนะคะ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าทำไมนวดไม่เหมือนเมืองไทย เราต้องนวดให้เหมาะกับคนที่นี่นะคะ ที่สถานที่ที่เราอยู่นะคะ แถบที่เราอยู่นี่ ลูกค้าแต่ละคนจะนวดไม่เหมือนกันนะคะ ให้เราสังเกตเอานะคะ เวลานวด บางคนจะนวดฝ่าเท้า จะชอบนวดฝ่าเท้าแบบ กดจุด เราไม่ค่อยชอบนวดให้เขานะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาเป็นโรคอะไร บางคนเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเป็นโรคอะไรที่อันตรายนะคะ มันเสี่ยงนะคะ อากาศมันก็ไม่ได้เหมือนอากาศที่เมืองไทย ทับนวดต้องระวังค่ะ เวลากดจุด เนี่ยค่ะ บางทีคนท้องมาเขาไม่รู้ว่าเขาท้องก็มีนะคะ สบาย อันนี้นวดเท้า เล็กๆน้อยๆนะคะ ยังไม่ได้ จบขั้นตอนเลยด้วยซ้ำ <laughs> เวลาจะหมดแล้ว ทำวิดีโอได้ไม่เกิน 13 นาทีค่ะ มันยาวเกินเวลาอัพโหลดมันช้านะคะ นอนโกนซะแล้ว พูดถูกนวดสบายเกิน นี่ค่ะ รีดเลยนะคะ รีดสบาย คนที่เขาชอบนวดเท้าอ่ะ เขาเวลานวดเท้าให้เขาก็จะนอนกรนเลยนะคะ เขาสบาย เนี่ยใช้มือรีดอย่างนี้นะคะ เห็นไหมเนี่ย มีเยอะค่ะ เวลามันน้อยต้องต่ออีกรอบหนึ่ง แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวจะต่ออีกวิดีโอหนึ่ง